อืมอะไรเนี่ยไม่ฟังไม่ดูเลย What is your name
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
แปลว่าอะไรอะพี่
อะอะไรอ่ะ
ฮะ
แปลว่าอะไร
ไม่ดูเลย
อะไรนะ
ไม่ดูเลย
ภาษา
What is your name
What is your name
แปลว่า
ไม่ดูเลย
โอ
สุดย้อดเลยพี่ว่างๆสอนบ้างนะ
ค่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
นี่จบนอกไอ้รู้ไหมเนี่ย
ต่างประเทศเหรอนอกอะ
ฮะ
จบนอกต่างประเทศเหรอ
นอกบ้านเนี่ย หนูหนูหนูเก่งไหมคะ
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบไหมอีกรอบไหม
อีกรอบหนึ่งจ้ารอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายนะรำรำคาญแล้วนะจำด้วย
จ้า
นันทพรต้อง
จ้า
What is your name นะ
เออ
ได้เลยจ้า
เออ
I love you
รู้ไหม เอ้ย แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไร
รักพี่แบงค์
ดูดิแอบฟินด้วย
พี่ศรีชน
เอาเร็วๆ
เอาขอคำหนึ่ง
ฮะ
ขอคำหนึ่ง
ต้องตั้งใจนะ
อ่า
จ้า
เออ
จะได้
จบสูง
กูดอัฟเตอร์นูน
อ่าแปลว่าอะไร
แปลว่า สำเร็จลุล่วง
อ่า
อ๋อ
สุดยอดเลยไม่ผิดหวัง
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะน้อง
จ้าเอาเลย
อ่าดูด้วย พี่คะ
อะไร
เอาเลยนะคะ
เออ
ครั้งสุดท้ายแล้วดูนะนันทพร
ดูดูนะ
จ้า
ถวายบังคมเพคะ
ชื่ออะไรบ้าง
ชื่อชนตะวันเพคะ
มาใคร
มากับสีชนเพคะ
เป็นอะไรกับสีชน
เป็นน้องสาว
เอ๊ะ
โอ้โห
ชาตรี
ว่าไงพี่
ไปพรุ่งนี้เช้าเหอะ ลูก
ไปกันเลยพี่
หายใจไม่ออก
ไป
ไปเลย
เก็บของไปไป
ไปได้แล้วล่ะนันทพรน่าจะจำได้
ให้ออกซิเจนแล้วไปค่ะ
โหคุณอัปตนูนมากเลย
บ๊ายบายไปเจอกันนะ
ไปไปไป ไปไป ไปเถอะน้อง
เดี๋ยวเก็บข้าวของให้เรียบร้อย
ไปเร็วพวกเรา
จ้า
แล้วก็เดินท่องไปเรื่อย
การแสดงกันต่อไป
รีบไปเถอะจ้า
ๆจะได้อยู่ในเมืองด้วยกันไง
ครับท่านผู้ชมที่เคารพ เพื่อความรวดเร็วของท้องเรื่อง พาท่านผู้ชม